หมี่แดงหมี่ชมพูจ้า มากันร้อนๆเลยตอนนี้อุ่นแหละ ตอนเย็นกินแค่นี้แหละค่ะ หมี่ขาว เอามาผัดกับ ซอสมะเขือเทศ ซอสชมพูกับเต้าเจี้ยว น้ำมะขามเปียก อร่อย ถุงละ10 บาทไม่ได้กินนานแล้ว ยังอร่อยเหมือนเดิม รสชาติ ไทยๆโบราณ สามรส ไม่จัด เบาๆ นุ่มๆ